สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบรรณธรครับ มาอ่านบทที่ 1ครับ ตา งา ขา หู หาง งวง ใบโบกใบบัว มี มา มี ดู ไม่ มา มา มาดู มาดูใบโบก มาดูใบบัว ใบโบกมีตา ใบบัวมีตา ใบโบกมีใบโบกมีขา ใบบัวมีขา ใบโบกมีหู ใบบัวมีหู ใบโบกมีเนี่ย มีหาง ใบบัวมีหาง ใบโบกมีงวง